ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำไว้เองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เราจะมา showcase กับตัวละครที่เป็นตำนานแห่งตำนาน ราชาแห่งราชา ใครบอกพี่มอดบัฟเป็นราชาบอกเลยว่าไม่ตัวละครนั้นก็คือคอวัดแห่งความมืดนั่นเอง oh my god นี่มันพี่คอวัดมืดที่ตัวละครฟรีตอนเริ่มเกมแต่ไม่มีใครเลือกเนี่ยเหรอใช่ตัวนั้นนั่นแหละนะก็วันนี้จะมา showcase ตัวละครนี้กันซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เป็นราชาแห่งราชา เป็นเทพกิลด์วอร์ใครก็พูดว่าตัวละครนี้เป็นราชาที่กิลด์วอร์เก่งมากๆมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นตัวละครที่กิลด์วอร์เก่งจริงหรือหลอกมาแต่ว่าเดี๋ยวอ่าน skill กันก่อนทำไมตัวละครนี้ถึงเป็นเทพกิลด์วอร์ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ถ้าโดนตีจะลด cooldown หนึ่ง turn ง่ายๆ แล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวเก่าแล้วแหละเวลาความสามารถมันจะดูแบบเรียบง่ายมาก แล้วก็จะไม่โดน stun แต่ยังโดนหวาดกลัวได้อยู่ ยังโดนหลับได้อยู่ระวังตัวนี้ให้ดีนะ แล้วก็จะมีเป็น ulti ที่จุดปีศาจจุติก็คือปีศาจเกิดกำเนิดขึ้น แล้วก็จะเป็นการโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง หมายเอาชีวิต ไม่มีตัวละครไหนในเกมที่อธิบาย skill ได้ดูน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนดังนั้นเราบอกเลยว่าคอร์สมืดนี่จะเป็นตัวละครที่แค่ได้ยินก็ขนลุกแล้วนะแล้วก็จะเอา damage ทั้งหมดมา heal ด้วยแล้วก็กำจัดศัตรูได้จะทำให้ดับศูนย์ไม่มีตายเกิดไม่ว่าจะเป็นวิวมืดรูเอลหรืออะไรก็ตามแต่ dead นะแล้วก็ถ้าเกิดทำ damage เพิ่มขึ้นตามเลือดสูงของตัวเองนะก็คือบิวเลือด pure ๆเลยแล้วก็เจาะเกราะ100%แล้วก็ไม่เกิด critical skill นี้ใช้ไม่ติด cooldown เต็มก็คือเหมือนกับไลอาร์นั่นเองแต่ว่าไลอาร์มันก็ตัวนี้แหละเอาง่ายๆตัวละครนี้เป็นราชาแห่งกิลด์วอร์ก็จริงแต่เราบอกเลยว่ามีสิ่ง 2 อย่างที่ต้องระวังก็คืออันดับแรกมันบอกว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทำ damage ตามเลือดสูงสุดดังนั้นอย่าไปสู้กับตัวละครที่ injury เยอะเกินไปเช่นชูมืดอีนับแสงสองตัวนี้ไม่ไหวนะตีอีนับแสงเนี่ยไม่ได้แพ้เพราะ injury อีนับแสงแพ้เพราะว่ามันเป็น skill ที่เจาะเกราะ100%ดังนั้น skill นี้จะไม่มี damage ถ้าเกิดว่าเอาไปสู้อีนับแสงนี่คือ damage ศูนย์เลยดังนั้นระวังแค่2อย่างอย่าไปสู้ชูมืดกับอีนับแสงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวละครเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับไลอาคือไลอาเนี่ย skill 3เจาะเกราะ100%ก็จริงแต่ว่าไลอาเนี่ยยังมีเป็น skill attack อยู่นิดหน่อยมันประมาณ 0.0 เท่าไหร่เนี่ยแหละมันแบบน้อยมากๆแต่ว่ายังมี skill attack อยู่น่าจะ 0.3 มั้งถ้าจะไม่ผิดแต่คอร์สมืดเนี่ยเป็นตัวพิเศษเลยเพราะว่ามันเป็นตัวละครยุคแรกมันเจาะเกราะ100แล้วมัน attack scaling คือ0มันไม่มี scaling attack แปลว่าตัวละครนี้ดาบหัก buff ดาบไม่มีผลต่อ damage สิ่งเดียวที่มีผลต่อ damage คือเรื่องสูงสุดอย่างเดียวแล้วก็มีเรื่องของบาร์เดสตูแล้วก็การ soul burn นะดังนั้นก็ ถ้าเกิด soul burn ตีไปยังไงก็ร้องโอยนะแล้วก็ skill หนึ่งก็จะมีเป็นการโจมตีแล้วก็ provoke 100%ทำให้ซูมาตีคอวัดมืดเยอะๆอะไรแบบนี้แล้วก็ ทำไมตัวละครนี้ถึงเป็นตัวละครที่แก้ meta นี้ได้ดีเพราะว่า meta นี้อย่างที่บอกไปว่าไม่มีอีนับแสงละไม่ค่อยเจอแล้วถ้าเกิดว่าเจออีนับแสงข้ามอย่าไปตีบ้านนะตีบ้านอื่นได้มันมีบ้านบนกับบ้านล่างก็ตีบ้านที่ไม่มีอีนับแสงสามารถตีได้แล้วก็จะมีเป็น meta ตอนนี้ก็เป็นฮาเซตี้แล้วก็ พี่มอดแล้วก็เป็นฟานไฟไอพวกแก๊งนั้นน่ะโคตรน่ารำคาญเพราะว่ามันแบบตีปุ้งปังปุ้งปังตีระเบิดแต่ว่าคอวัดมืดเนี่ยบอกเลยว่าไม่กลัวนะเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าจะดีแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเรามาดูสีหน้าคอร์สมันกันก่อนอย่างที่บอกไปว่าตัวละครเกมนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนที่มัน friendship 10เราจะให้ดูสีหน้าตัวละครซึ่งคนก็คงจะตื่นเต้นว่าอุ้ยคอวัดมืดดูหน้าตาสิโคตรน่ากลัวอย่างนี้จะมีสีหน้าอะไรที่ทำให้คนตื่นเต้นบ้างเรามาดูสีหน้าของคอวัดมืดกันเลย friendship 10เรียบร้อยแล้วพร้อมกันหรือยังไปกันเลยนี่คือสีหน้าของคอวัดมืดมีให้เลือกมากมายว้าวเรามีสีหน้าเป็นปกติกับ ไม่เป็นไร <laughs> เราไปดูบิวกันดีกว่าคอวัตมืดเนี่ยจริงๆเราคิดว่าการบิวเนี่ยมันเป็นบิวอะไรก็ได้เป็นบิวค่อนข้างจะไม่บังคับนะก็คือบิวเป็นของเราเป็นเลือด2แล้วก็ resist 1แต่ของเราคือยังไม่เอา speed เพราะว่าเราจะไปสู้ฮาร์สตี้อยู่แล้วมันช้านิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกยังไงตัวคนนี้ต้องโดนตีเยอะๆบางคนถ้าเกิดว่ากลัวช้าแล้วไม่ได้ turn ก็สามารถใส่ artifact เป็นดูรันเดลได้มันคือใบนี้ก็คือเมื่อโดนโจมตีจะดัน turn ตัวเองให้ถ้าเลือดน้อยก็จะดัน turn เพิ่มก็ใส่ใบนี้ได้แต่เราจะใส่ใบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนอะไรสักอย่างกระแทกหน้าเราตายเพราะอย่างที่บอกไปว่าฟานมันแรงนะแต่ก็เผื่อปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็จริงเราคิดว่าใส่เป็น3เลือดก็ได้นะเป็น3เลือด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  เลือดแล้วก็เลือดให้หมดเลยก็ได้แต่ของเราเนี่ยเอา resist ไว้หน่อยหนึ่งเผื่อว่าจะโดนแบบว่าอินอ่อนๆแล้วก็ตัวแตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเอาจริงๆก็คิดว่าคงจะพอไหวอ่ะเลือด35,000กำลังดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครทำแบบว่าเลือด40,000ได้ก็คือคนหลกกันหมดอ๋อมีอีกใบหนึ่งด้วยถ้าเกิดว่าเราแนะนำถ้าเกิดว่าอยากให้มันแรงๆแบบไม่อยากให้เอาถึกเราคิดว่าใส่ใบนี้แทนก็ได้มั้งเราว่าเราใส่ใบนี้แทนดีกว่าไหม มันใช้เลือดประมาณ 37,000 38,000มันน่าจะแรงขึ้นแหละเพราะว่ามันทำให้ skill แรงขึ้น 7.8 7.5%ด้วยเพราะเราคิดว่าเซบันคัมเนี่ยมันจะประทับกับไอ artifact ของที่เราจะใส่ให้แทงด้วยเดี๋ยวเราจะเอาแทงมาใส่ artifact 4ดาวที่เป็นลด damage งั้นเราว่าเราใส่ใบนี้ดีกว่าจะได้เอาเลือดเยอะไปโอเคก็เป็น artifact ของรีทีนะแล้วก็การอัพแผนของควัตเนี่ยไม่ใช่เป็นบอล chapter นะการอัพแผนของควัตก็คือใช้เป็นควัตไฟนะเผื่อใครไม่รู้ก็คือสามารถใช้แผนของควัตไฟเนี่ยมาอัพได้เลยดังนั้นก็คือมันเป็นตัวละคร4ดาวที่เอามาอัพให้ควัตมืดดังนั้นตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่อัพแผนได้ง่ายมากๆนะโอเค ฟอยไปเยอะแล้วเราไปดูกันดีกว่าปะร้านเติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยและน่าเชื่อถือเพราะเปิดดำเนินการมากว่า 7 ปีแล้วรับเติมเกม Epic Seven และเกมอื่นๆอีกมากมายร้านเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงทุกวันและไม่มีวันหยุดใครสนใจทักไปที่ Inbox ทางเพจ PowerPay หรือ Line @powerpay ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคนี่คือเป็นบ้านแรกของเราก็คือจะมีเป็นทีมบนลูน่าปะทะลูน่าลูน่าที่กินผักเยอะกว่าคนนั้นเป็นลูน่าที่ชนะนะแล้วก็จะมีเป็นลูวิกของเราใช้เป็นลูวิกเป็นตัว damage นะ เราเพิ่งนึกอะไรได้ถ้าเกิดว่าลูน่ามันเร็วกว่ามันน่าจะ seal ฟานของเราปะน่าจะแย่งั้นเราว่าเราเปลี่ยนฟานเป็นตัวอื่นดีกว่าโอเคเราเปลี่ยนจากบานไฟเป็นซาฮักแล้วเพราะซาฮักเป็นตัวละครที่ไม่มี passive ดังนั้นซาฮักคงจะไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่โดนอะไรกระแทกหน้าเราตายซึ่งมันไม่น่าจะเป็นโดนกระแทกหน้าหรอกเราว่าสิ่งเดียวที่จะกระแทกหน้าไอ้ซาฮักได้ก็คือไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยแต่เราคิดว่าตัวละครนี้ตายตั้งแต่ลูวิกได้เถอะละดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะแล้วก็บ้านล่างของเราจะมีเป็นคอวัตมืดนี่คือไฮไลท์ของงานตัวละครที่จะจุดปัญหาของทุกปัญหาทุกอย่างแล้วก็จะมีเป็นแท้งของเราเลือกเป็นมายะแต่โอ้พี่น้องวาเดี๋ยวก็ใช้มายะล็อกเก็ตพงล็อกเก็ตพันไม่มีทำยังไงนี่ไม่ใช้ไม่ใช้ใช้อันนี้เพราะว่าตอนนี้มายะหน้าที่ของมายะตอนนี้คือ tank ไม่ใช่ damage พี่คอวัตคือ damage ดังนั้นมายะสู้ๆนะแล้วก็จะมีเป็น ลัวน่าเนี่ยจะค่อนข้าง special นิดนึงในการถ้าเกิดจะมาสู้กับกรณีที่แบบนี้เราแนะนำว่าให้ทำ resist ประมาณ150นะแล้วก็ดันเลือดไว้ speed ไม่ต้องมีแต่ใส่ immune ด้วยเพราะว่าจะมีโอกาสที่ฟานจะเกาะแตกแล้วตีบึ้มได้ถ้าเกิดว่าโดนฟาน skill 3เล็งใส่ฟานเนี่ยจะเล็งตัวคอนธาตุไม้ในตี้นี้คือโรอาน่าถ้าเกิดว่าฟานโดนฟานเกาะแตกนะ turn ต่อมาเราบอกเลยว่าโอกาสที่โรอาน่ารอดจะน้อยมากๆดังนั้นปลอดภัยไว้ก่อนเราบอกเลยว่าทำ resist ปลอดภัยกว่าเราเคยลองแล้วเราลองทำเลือด30,000มาแล้วไม่เอาไม่อยู่ตายเกาะแตกนี่คือไม่รอดต้องให้เป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรละ let's go เพราะส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเอาฮาร์ตี้ที่เป็นสาย debuff ด้วยแหละบางคนก็เอาเป็นแบบสาย damage ล้วนทำให้แบบว่าบางทีก็ไม่โดน debuff เลยก็เป็นเรื่องที่ดีไปโอเคเราได้ turn ก่อนเราลบ buff ก่อน
Now that you know my secret,
ไม่เชิงลบ buff มันเรียกว่าอะไร ดัน turn เพื่อน
I can't let you live.
นะ มันดัน turn มาปุ๊บมาเราก็ได้ลูกวิกมืดมามันก็โดน seal ทุกตัวแล้วเราทำอะไรบ้างอันดับที่1เรา educate เจ้าตัวละครนี้ก่อนทำเป็น meta แล้ว meta แล้ว meta นักใช่ไหมแล้วก็โป้งหัวมัน
How can I possibly comprehend? Oh, did I take it too far?
เรียบร้อยตัวละคร meta ไอ้โฮลูน่าสภาพทำไมเหลือแค่นั้นให้
Be the villain.
โอเคแล้วก็ทีมเราไม่มีใครมีเป็นเรื่องของ passive เลยดังนั้นเราคิดว่าเราล้างใครก็ได้เราดึงใครก็ได้มั้ง
Finish this soon.
เราคิดว่าเราดึงลูน่าดีกว่าเราดึงลูน่ามาเพราะเดี๋ยวลูน่าเราจะเอาไอซาฮักเนี่ยฆ่า หนูนรกนี่แล้วเอาลูน่ามาฆ่าลูน่าสวยฟังดูดีเราฆ่าหนูนรกนี่ก่อน
Like you never.
โอเคไม่ใส่พูเอาไว้เลยน่าจะใส่เป็น artifact ไลอาร์เพราะพวกนี้รู้สึกว่าจะเจอคนที่เอาชูเนี่ยใส่ artifact ไลอาร์เยอะขึ้น ละดังนั้นก็
Time to end our twisted
ไม่แปลกถ้าเกิดว่ามันไม่แบบว่ามีขึ้นพูเอาไว้เริ่มเหมือนสมัยก่อนแล้วนะก็ไม่เป็นไรจบอย่างว่องไวต่อมาช่วงไฮไลท์ของเราบ้างมาดูกันว่าทีมนี้จะประสบความสำเร็จหรื
You outlived your usefulness.
อโอเคฮาร์สตี้ speed 0มีเลือดแค่ 20,000 แปลว่าตัวนี้สาย debuff แน่นอนลาก่อนโอ้ยังอยู่
World's
buff ยังอยู่ buff ยังอยู่อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ คอวัตมืดเนี่ยยังสามารถโดนเขาไอพี่มอนเนี่ย fear ได้อยู่ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากทำ resist เราแนะนำว่าทำสัก120ก็ได้เผื่อว่ามีเอลนี่มันบวกของห่วยแล้วมันลง resist ประมาณลงเอฟเฟกประมาณหนึ่งนะดังนั้นก็แต่ถ้าเกิดว่าเราส่วนใหญ่เราเลือดเยอะกว่ามันอยู่แล้วพี่มอดเลือดเยอะสุดๆที่เจอคือ 30,000นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลือด 37,000ไม่มีทางที่มันจะเฉียดทำ debuff ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันยังมีโอกาสที่แบบว่าติด debuff จาก 15% อยู่ก็คือมันเป็น debuff ปกติแหละมันคือ 100% ที่จะติดแต่ว่ามี 15% ที่ไม่ติดยกเว้นแต่ว่าถ้าเราทำ resist 100อ่ะแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์มันก็จะไม่ติดแต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรก่อนเราตีใครก็ได้ เราจะตีใครเราตีนี่ ตีนี่เป็นเรื่องที่ดีไหมเราว่าตีไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะถ้าเราตีไอ้นี่ตาหน้าไอ้นี่จะดึงไอ้นี่มาแล้วตีเราเราว่ามันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีมากเราตีไอ้นี่ ตีใครก็ได้แหละแต่ไม่ใช่ไอ้นี่แล้วก็พี่มอดก็โอ้ย
I will lend you my strength.
เคาน์เตอร์ทำไมพี่มอด
Leave it to me.
ตอนนี้เราทำอะไรก็ได้แล้วเราตีใครก็ได้เอาเราตีไอ้นี่ไป ลด damage barrier นิดหนึ่งถึงแม้จะไม่ลดเยอะแต่ ก็
I will show you grace.
ดีกว่าไม่ลด แล้วมันกระทืบมาปุ๊บแล้วก็ล้าง debuff
By
แล้วก็พี่มอดก็ติด fear เราไม่ได้เพราะมันเลือดแค่ 26,000 แล้วก็เรามี resist เห็นไหม แล้วก็เราใส่เป็นสเตลล่าฮาป้าก็จะช่วยให้ล้างง่ายแล้วก็
I won't run anymore.
โลอาน่าเนี่ยมันไม่ติดหวาดกลัวเพราะว่ามันมี immune เพราะมันลบ immune ไม่ออกมันไม่มีไม่รู้มันเราว่ามันน่าจะ 15% แหละเพราะว่าเลือดแค่ 20,000 อ่ะ
Generous Ripple.
ถ้า speed ถ้าเป็น speed 0นะฮาร์ตี้อ่ะมันน่าจะเป็นสาย
Please protect us.
debuff ยังไงก็ debuff ไม่งั้นก็ crit damage 35แต่ถ้า crit damage 35นี่เราว่าเลือด3มันก็คงได้สัก 25,000 ขึ้นอ่ะแต่นี่คือเลือดน้อยมาก มันจะตีใส่โลอาน่าแต่โลอาน่าไม่เป็นไรเพราะโลอาน่าโดนลด damage จากไอ้นี่มายาใส่นั้นไปเอ๊ะเดี๋ยวมัน
Go ahead and
ก่อแตกมันก่อแตกโลอาน่า วัดมัน
Slaughter them.
โอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันก่อแตกโลอาน่า ขออนุญาตอ่าน skill ก่อนเผื่อคนอื่นไม่รู้เผื่อเราไม่รู้เผื่อใครสักคนไม่รู้โลอาน่าโดนก่อแตกจากฟานที่ไม่ได้มี ไม่สน resist คือไอเนี่ยมันคือ มันไม่สน resist ใช่ว่าตอน soul burn มันกันบ้านมัน soul burn ไม่ได้ เองจะบอกว่าไอ้นี่มีประสิทธิผลเพื่อก่อแตกโลอาน่าที่มีให้ย่าเกมนี้มันโคตรเจ๋งเลยทำไงต่อโลอาน่าเราตายแล้วอะ ไม่เป็นไรไอ้นี่ก็ตายด้วยเอาชีวิตแลกชีวิต ตายซะ แล้วเราจะทำไงต่อตอนนี้สภาพดูอาจจะไม่ค่อยดีมากทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสภาพอย่างนี้โลอาน่าตายแน่นอนแต่เราบอกเลยว่าทุกคนไม่รู้ว่า skill หนึ่งของมายะสามารถ provoke ได้ 75% provoke เราจะ provoke พี่มอดพี่มอดก็จะไม่ตีโลอาน่าเราก็จะ healthy ชีวิตทุกคนก็จะมีความสุข แล้วเราก็ barrier เอล โอ้ย โลอาน่า โลอาน่าจะไปพี่มอดไปเคาน์เตอร์ใส่โลอาน่าทำไมมายะตีเองไม่เคาน์เตอร์ ทำไม ไม่เป็นไรทุกคนถึงแม้ว่ามายะตอนนี้จะไม่อยู่กับเราแล้วแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราดึงไอ้นี่มาตีเราก่อนเพราะตอนนี้เราโฟกัสไม่ขึ้นเลยดังนั้น
I was born to fight.
เอง provoke 100% ไม่ติดไอ้นี่ provoke 75% ติด เข้าใจละ เราเข้าใจทุกอย่างในโลกใบนี้ละ ยัง เคาน์เตอร์อะไรตอนนี้โลอาน่าไม่อยู่แล้วจะเคาน์เตอร์ทำไมให้ยา
I don't care for amateurs.
ชีวิตช่างน่าเศร้าแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ถึงแม้ว่ามายะเราจะตัวแตกแล้วแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเราดึงอันนี้มาก่อน มัน build resist ฮาเซตี้แน่เลย
What I've got.
เราว่าใช่
All your foolish choices.
มายะน่าจะตายนะเนี่ย เฮ้ยแต่เรามีเป็นไอ้นั่นลด damage แล้วมันเลือดแค่20,000มันมีเป็นสาย resist คงไม่ตีไม่แรงหรอก โอ้ย
Brace yourself for a rare spectacle.
มายาตายแล้ว พี่มอดเลือด22,000ถ้าเราไม่โดนไอ้นั่นก็คงไม่เป็นไรโอเคเราไม่โดน bye bye
This world's existence no longer
เผื่อใครลืม skill 3คอวัดมืดดูดเลือดนะแล้วก็ extinction ดังนั้น 32,000ผ่านแว่นกันแดดให้ยาเอาอะไรไปแล้วตอนนี้ก็คือหวังอย่างเดียวว่าอย่าให้มันก่อแตกเราถ้ามันไม่ก่อแตกเราเราก็บอกเลยว่าคอวัดมืดเราก็จะ healthy ชีวิตดีๆที่ลงตัวนะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ดูดเลือดหนึ่งทีโป๊ะโป๊ะ ดูดเลือดเบาๆ 2,000 นั่นเบาวะไม่ค่อยเบาเท่าไหร่อ๋อมันก็ build damage นี่
What a pathetic
แล้วทำไมมัน ทำตัวเหมือนกับแบบบิวแปลกๆไม่เป็นไรเราทุบหัวมันหนึ่งทีมันเลือดแค่20,000จะบอกคอวัดมืด37,000จะ one shot นี้ไม่ได้เหรอ one shot ไม่ได้เหรอฮะ มันไม่ build injury ปะมันต้อง build injury มาปกติฮาเซตี้อะไม่เป็นไรโอเคเรียบร้อยละตาแรกคอวัดมืดรอดมาได้ดังนั้นวันนี้คลิปน่าจะได้ลงนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อบ้านที่2กันเลยดีกว่าเดี๋ยวหาบ้านแบบนี้อีกรอบแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเซตหน่อยเพราะว่านอกจากคอวัดมืดทุกคนคือไปหวันหมดแล้วนะโอเคนี่คือเป็นบ้านหลังที่2ของเราจะมีเป็นบ้านบนที่ทีมค่อนข้างจะ เราหาบ้านที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนั้นก็ไม่เป็นไรนะเอาบ้านประมาณนี้ไปสู้กันก่อนก็คือมีเป็นอะไรบ้างก็มีเป็นฮาสตี้ธรรมดาธรรมดาของเรา แล้วก็จะมีเป็นเซตน้ำที่ธรรมดาธรรมดาของเราน่าจะแดงสุดใน ID เราแล้ว แล้วก็จะมีเป็น ลิก้าไม้ที่ค่อนข้างจะธรรมดา ก็ดูธรรมดาสำหรับเรานะนั้นก็น่าจะธรรมดาแหละนะแล้วก็จะมีเป็นบ้านล่างที่เป็นคอวัดมืดพระเอกของเรานะพระเอกของทุกคนใครๆก็ชอบคอวัดมืด แล้วก็จะมีเป็นดอริสของเราที่เป็นแท้งนะแต่ว่าดอริสของเราน่าจะโดน stun รัวดังนั้นเอา potion ไปเพื่อความปลอดภัยดังนั้น potion เดียวโดน stun น่าจะยังไม่หายเอาไปอีกหนึ่งตัวก็คือเอาไปเลย2 potion รับรองไม่โดน stun แน่นอนนะแล้วก็รอบนี้จะไม่มีเป็นฟานไฟแต่จะมีเป็นรูเอลแทนซึ่งรูเอลเนี่ยเราบอกเลยว่าง่ายกว่าฟันไฟเยอะเพราะว่าบ้านแบบนี้จะไม่มี damage เลยแต่คือเราหาบ้านที่เป็นทาซิตี้แล้วก็เป็นฟานไฟไม่ได้แล้วเพราะมันหมดแล้วนะแต่ก็เอาพยมานี้ก่อนก็ได้เผื่อว่าใครจะแบบว่าเอาดูเป็นแนวทางเขาแบบนี้ก็มีเยอะอยู่นะโอเคปะเดี๋ยวไปเรื่อยเลย บ้านบนเนี่ยให้เปิดด้วย skill หนึ่งเพราะว่าเซรินแสงจะตายตั้งแต่เริ่มเลย ถ้าเกิดว่าไม่มี set barrier
Worthless little creep.
มันอาจจะมีโอกาสที่คนเนี้ยมันจะเอาเบเลียนเป็น set barrier ได้ แต่คิดว่าคงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในโลกใบนี้ก็ ตาย debuff ไม่ติด
I don't care for amateurs.
เดี๋ยวก่อน debuff ไม่ติด
Blessings be with you.
เซตมา โป้โป้โป้ดีก้ามา โป้
Well, bon appetit.
โป้ง ผลักศัตรูแล้วเราก็เอา skill 3ตีใส่ไอ้นี่
If you have water.
แล้วก็จบละ game over ละ จะบอกว่าเบเลียนคนนี้บิวถึกมาพอที่โดนเซตน้ำ speed โอ้ย โดนเบเลียนแล้วตัวนี้จะบอกว่าเซตน้ำ speed
Everybody.
เอ้ยเดี๋ยวไม่มี buff ดาบอ่ะเราใส่อเล็กซ่าบาสเกตาไม่เป็นไรคิดว่าจะรอดเหรอเราบอกเลยว่าเซตน้ำเราบิวมาแรงขนาดนี้เบเลียนก็เบเลียนเถอะเป็นแค่ชื่อนำพีแค่นั้นแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่มี buff ดาบไม่มี buff ดาบ20,000ไอ้โยตัวแตกไป <laughs> buff ดาบมันสำหรับพวกอ่อนแอคนจริง pure damage โอเคมาบ้านล่างของเราคอวัดของเราที่ทีมบนต้องไวเพราะว่าบ้านล่างจะนานนะเราบอกเลยว่าคอวัดมืดเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียเวลาแต่ไม่เสียเวลามากมายขนาดนั้นโอเคเป็น
I study so that I
ไม่ injury โอเคถ้าไม่ injury เราว่าเราชนะแหละเพราะว่าถ้ามันไม่มี injury เนี่ยคือ chill เลยนะตอนนี้เรา ฮิวก่อน
Please let me heal you.
เพราะว่าอันนี้จะตายละ <laughs> ทำไมไอ้นั่นมันโดนแรงจังเดี๋ยวชูน้ำมีของเหรอมันก็มีของนี่ทำไมมันแบบดูเหมือนมันจะตายให้ได้เลยโอเคกระทืบมามันกระทืบเราไม่โดนเพราะเราธาตุไฟเดี๋ยว
お助けいたします。
โอเคโชคดีที่เราใส่ potion มาแล้วก็ จะบอกว่าพี่มอดเลือดน้อยกว่าดอลลินเหรอ ไม่มั้งไม่รู้กันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำอะไรก่อนเดี๋ยวเราตอนนี้เราคิดว่าเราจะไม่หลับเพราะถ้าเกิดเราหลับแล้วไอเนี่ยมันหลับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้พวกต้องรู้ก่อนว่า ลูเอลจะตีแค่คนเดียวคือคอวัต นะเพราะว่ามันคือตัวละครธาตุแสงตีธาตุมืดแต่ไอ้สองตัวเนี้ย มันจะตีใครไม่รู้ไอเนี่ยจะตีดอริสเพราะธาตุมืดตีธาตุแสงแต่พี่มอดเนี่ยตีใครไม่รู้ที่ไม่ใช่ชูนะนะโอเคนั้นตอนนี้เราทำไงก่อนตอนนี้เราว่าเรา skill 2ไหม ไม่เรา skill 1 ใส่ พี่มอด เราจะฆ่าใครก่อนในนี้เราคิดว่าเราฆ่าใครในนี้ก็ได้รูเอลเลือด21,000แปลว่าตายชัวร์ๆนะแต่เราคิดว่าเราคงเก็บรูเอลไว้เพราะว่ามันชุบใครไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราเอา skill 3เนี่ยไป one shot คนอื่นเอา ตอนนี้ยังมี ulti ละอ่ะแล้วเราก็เดี๋ยวให้รูเอลมันคอยกด skill 1แล้วก็ตีเราเรื่อยๆตอนนี้ฮาสตี้เลือด21,000แต่เราคิดว่าฮาสตี้ต้องตีฮาสตี้ไหม เราว่าไม่ต้องตี
Will no longer hide.
ก็ได้เราฆ่าพี่มอดก่อนไหม
Don't back down. I'll grant you the power to
พี่มอดอ่ะมันตีแค่
This world's existence no longer has any
มันสุ่มตี2ตัวนี้แล้วพี่มอดมันเสี่ยงแต่ไอเนี้ยมันมีตีเบิ้ลอยู่แล้วนะมันน่าจะปั๊ม stack ให้คอร์ดมือได้ดังนั้นเรา จัดพี่มอดก่อนเลย
You force me to reveal my strength.
มา โอ้โหโดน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 ไม่มีโซนะโซหมด
See the power of the Archdemon.
21,000ตายแปลว่านี่เลือดน้อยมากมันเลือด21,000ไอ้นี่เราเลือด22,000มันเลยไม่ติด เข้าใจละ โอเค แต่ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าคอวัดมืดไม่มีโซก็คือแรงประมาณ 20,000 เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาคอวัดมืดไปหาบ้านที่เป็นฮาสตี้ฟานละพอเราคิดว่าไม่ถ้าเกิดเอามาเป็น3เซตอะเหมือนจะหาไม่เจอแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นแบบฮาสตี้ฟานน่าจะมีแหละมั้งคิดว่า
If you wish to
โอเคเดี๋ยวเราฆ่าใครก่อนเราอย่างบอกไปว่านี่มันตีนี่อยู่แล้วแต่เราตี
will be required.
เราต้องยังไม่ตีนี่ถ้าเกิดเราตีนี่นะมันจะ skill 2ใส่ตัวนี้เราบอกเลยว่ามันจะน่ารำคาญมากๆแต่ว่า ไม่เป็นไร นะ
Let me show you the
แล้วก็รูเอลชุบไม่ได้ด้วยชุบทั้ง passive ไม่ได้ทั้ง skill 3ไม่ได้เพราะว่ามันโดน extinction ไปแล้วดูง่ายๆเกิดว่าปกติเวลาตัวละครที่มันจะชุบได้อะมันจะขึ้นเป็นสีเทาๆบอกว่าความลบอยู่ที่เท่าไหร่แต่เกิดว่ามันหายไปแบบเนี้ยแปลว่ามันชุบไม่ได้แล้วไม่มีทางชุบได้เลยหายไปตลอดกาลไม่กลับมาแล้วนะ ดังนั้นก็นั่นแหละ โอเค แล้วว่าเราฆ่ารูเอลดีกว่าเพราะเราคิดว่าไม่ว่ามันจะตีไอ้นี่ก่อนหรือว่าไอ้นี่ตีไอ้นี่มันก็คงไม่ต่างกันมากดังนั้นเราคิดว่าเราฆ่ารูเอลไปเลยดีกว่าเพราะอย่างน้อยเรากลัวว่ารูเอลใส่ เทียน
I sense new magic nearby.
มันจะมีโอกาสที่รูเอลจะใส่เทียนแล้วเราจะฆ่ามันไม่ได้ด้วย skill 2เพราะ skill 2มันจะ
With the strength of darkness.
มี cooldown แค่ 3 turn ถ้าเกิดเทียนมันติดทุกรอบมันจะมี skill 2ทุกรอบแล้วมันจะฆ่าไม่ได้เราว่ามันอันตรายไปแล้วว่าเรารีบฆ่ารูเอลให้มันจบๆดีกว่ารอบนี้มี soul ดู damage เท่าไหร่
And save you from this.
ส่งไปหน้าปากซอยเลือด 40,000 ก็ไม่พอให้ยา overkill มากๆถามจริง
All your foolish
เอาอะไรไปรอดมีอะไรโดนคอวัดมืดแล้ว รอดไปบ้าง
despair.
ไม่มีหรอก fake news โอเคตอนนี้ก็
Let me show you the result of my research.
ข้อเสียของคอวัดมืดคือเราต้องรอ
It doesn't hurt anymore, does it?
เราทำอะไรไม่ได้
World's existence no
นอกจาก รอแต่ข่าวดีคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนดูไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า นั่ง live stream แบบเราเราแนะนำเลยว่ากด auto แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นไป ปล่อยให้มันเล่นไป ชิวๆอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครแบบ ไม่ได้แคร์อะไรเท่าไหร่ก็ auto แล้วก็ปล่อยให้คอวัดมืดเดี๋ยวก็จัดการไปเดี๋ยวเราทำให้ดูก็ได้แต่เราไม่อยากทำอย่างนี้บ่อยๆเพราะมันจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่ขี้คลานเราไม่อยากเป็นแสดงให้คนเห็นว่าเราเป็นคนที่ขี้คลานในการเล่น Guild Wars นะเราก็เลย ให้ดูแค่ตาเดียวในการ auto นะโอเคเราโป้งหัว 24,000 ตึงๆ เอาอะไรไปรอดดังนั้นทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะเอาฮาเซตี้กันบ้าน เราแนะนำเลยว่าไปทำ injury กันบ้าน ไม่งั้นคอวัดมืดเล่นคุณแน่ แต่เราบอกเลยว่าต่อให้มัน injury มันก็ injury ไม่ทันที่คอวัดมืดจะไล่สับอยู่ดี โอเคปะไปหาบ้านหลังสุดท้ายกันมาดูกันว่าจะมีบ้านฟานไฟเหลือไหมนะโอเค นี่คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเราจะมีเป็นทีมที่โคตรจะถึกทนไม่มี healer นะก็คือจะมีเป็นคอวัดมืดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แล้วก็จะมีเป็นยุนฮาของเรายุนฮาเป็นตัวละครที่ได้รับ buff มาด้วยใครไม่รู้นะ คือยุนฮาเนี่ย buff มาในเรื่องของ skill 2 จะมีการสะท้อน damage 40%แล้วไม่ใช่ 30 แล้ว เห็นผลได้เยอะขึ้นก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ฟานไฟมันยิงมาเนี่ยคือมันร้องโอยแน่นอน แล้วก็เราสามารถใช้ skill 3เนี่ยปิดฟานไฟได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่ามันยิงมาแล้วแบบเรา skill 2ลั่นเนี่ยก็คือตอนนี้เราไม่ต้องใช้คอวัดมืดจบฟานแล้วเราสามารถเอายุนฮาเนี่ยจบฟานแทนได้เลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ skill 1ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก skill 3ก็มีเป็น soul burn เพิ่ม damage แต่ว่าเราไม่มี soul ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแต่ว่าบอกเลยว่ายังไง skill 3ก็ฆ่าได้ถ้าเกิดว่ามันยิงเราแล้วมันโดนสะท้อน damage 40%เนี่ยอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือตอนนี้เหมือนว่าจะไม่เกี่ยงแล้วว่าจะเป็นตีเดี่ยวตีหมู่ก็คือสะท้อนหมดเลยเป็นเมื่อก่อนจะต้องล็อกว่าเป็นตีเดี่ยวมั้งถ้าจะไม่ผิดแต่นี้จะไม่ค่อยได้อะไรแต่ว่าช่างมันเถอะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ ร้องโอยแน่นอนแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งเรากลัวว่ามันจะโอยแรงไปหน่อยเราจึงเอาพิวลิสมาช่วยรับแรงกระแทกก็คือเป็นพิวลิสใส่ไอ้นี่นะแล้วก็มาช่วยให้ถึกขึ้นนิดนึงเราลืมให้ดูของยุนฮาปะ โอเคเดี๋ยวดูของยุนฮาก่อนเราลืม ยุนฮาก็เหมือนตัวอื่นนั่นแหละก็บิวเป็นเลือดแล้วก็ immune นะแต่ว่า immune คงไม่สำคัญเพราะว่ามันไม่มี resist โดนไปเดี๋ยวก็คงระเบิดนะแล้วก็จะมีเป็นบ้านหลังของเราจะมีเป็นอามิกิเราบอกเลยว่าไอ้บ้านอย่างเงี้ยเราบอกเลยว่าบ้านแบบเนี้ยอามิกิรับจบได้ดีมากแล้วเราบิวอามิกิเราเป็นไม่ใช่เคาน์เตอร์นะเราชอบเป็นบิวนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเราบิวเคาน์เตอร์เนี่ยเวลาเราทำเป็น status อะมันได้ attack แค่ประมาณ 5,500 5,400 ซึ่งมันไม่แรงมันไม่สะใจโจรถ้า buff เซตดาบเนี่ยมันแรงกว่าเยอะแล้วมันสะใจกว่าแล้วก็ไม่ต้องหวังเคาน์เตอร์เพราะปกติเวลาเราไปเล่น RTA เนี่ยเราไปเล่นคู่กับพี่มอดเราหยิบคู่กันเลยคนจะบอกว่ามัน <laughs> ฮ่าอามิกิไม่เคาน์เตอร์นะหยิบคู่พี่มอดฮ่าอะไรอย่างนั้นน่ะแต่พอโดนอามิกิ skill 3ทีเดียวแล้วแบบ <gasps> โอ้ทุกคนไม่ได้หมดอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วแบบเนี้ยแรงกว่าถ้าเกิดว่าหาว่าอันเนี้ยกับ artifact ของ Obliterated ไหนดีกว่าถ้าเกิดว่าเอาเป็นบิวอย่างเงี้ยแล้วว่าอันเนี้ยดีกว่าเพราะ Obliterated มันดีแค่แรงคนเดียวแต่อันเนี้ยมันจะแรงที่ skill 3โดนทั้งตี้แรงมากๆแต่เราคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกว่านะแล้วก็ speed เงี้ยๆก็คือแบบ พุ่งมาจูจีได้แล้วก็มีวิวมืดวิวมืดไม่มีอะไรมากเพราะเราคิดว่ายังไงวิวมืดก็คงต้องตายวิวมืดตายเดี๋ยวก็ขึ้นมาตบคนเองไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแล้วก็จะมีเป็นทีซูรินเพราะว่า ฮาดีนะไม่เห็นทีซูรินมาบ้าน5ปีแล้วเราคิดว่าจริงๆบ้านเนี้ยแค่2ตัวเนี้ยเรา easy win ละนะเรา easy win ละดังนั้นทีซูรินเอามาฮานะ ที่จริงมันไม่ใช่ฮาหรอก เอามาฮาแต่จริงๆเอามาฆ่า แต่มาดูกันว่าทีซูรินจะรอดไปได้ไหมโอเคเกิดอะไรขึ้นบ้างคนนี้ฮาสตี้เป็นดูมาตรฐาน
You outlived your useful.
speed 0เลือดที่
Now rest in peace.
24,000น่าจะเป็นสาย debuff แต่ว่าเราไม่มี resist อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรสำคัญมากโอเคมีเอฟเฟกต์นิดนึงเพราะมัน
Show you
debuff ควัดได้แล้วก็พี่มอดเลือด 27,000 แต่ว่ามันไม่แรงมากเน้นเลือดอย่างเดียวนะโอเคแล้วก็ โอเคเบาหย่องเลยแล้วก็มันตีมาปุ๊บฟานทำให้ ยุนฮาเราลั่นได้ไหมเราคิดว่าให้ไม่ได้มันคงไม่ลั่น
It's never a good idea to get in my way.
ไม่ลั่น แ ต่ว่าเห็นปะ นี่คือ damage จากสะท้อนนะ นี่คือ damage จากสะท้อน นี่ก็คือ damage จากสะท้อน พี่มอดน่าจะเป็นมาเพื่อโจกดังนั้นเราคิดว่าช่างมันเถอะ แล้วก็ถามว่าเราคิดว่าเราน่าจะฆ่าฟานได้นะต่อให้มันตีไม่โดน เชื่อไหม เราเชื่อ ไปเลย
Those who stand against me
ตบมัน ซะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นคนแรงคนเดียวก็คือไอ้ฟานเนี่ยเพราะว่าเป็นอย่างนี้เราว่าเราน่าจะลด โอ้โหตายด้วยฮะ เราว่าเราน่าจะเอาอดามันออกแล้วไปใส่ deflect ที่เป็นของตัวเองเอาที่มันเป็น barrier
Will be required.
มันจะได้แบบว่าให้เลือดมันน้อยกว่านี้ก็แรงกว่านี้หน่อยก็ไม่โดนแรงเกินจาก barrier อะไรอย่างงี้ป่ะไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญมากโอเคตอนนี้เราทำไงต่อ ตอนนี้พี่มอดจะตีพิวลิสแล้วก็ฮาสตี้ก็จะตีพิวลิสดังนั้นเราว่าเรา provoke มาสักคนหนึ่งดีกว่า พี่มอดจะตีไม่แรงไอเนี่ย injury เราอย่าดึงตัวนี้มาเพราะมัน injury เดี๋ยวมันจะนานไปนะเราดึงไอ้นี่มาดีกว่า โอเคคนนี้ไม่มี resist ตีพิวลิสมาแต่พิวลิสบอกเลยว่า
What
ไม่เจ็บเพราะพิวลิสมี passive ที่บอกว่าโดนตีเยอะๆโล่จะลั่น นี่โล่มาแล้ว เดี๋ยวก่อนเราโดนห้าม buff
What
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญโอเคตอนนี้เราจะฆ่าให้ก่อน
another insect to squash.
เนื่องจากว่าตัวละครนี้มัน build injury เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะเพราะมัน injury เราควรจะเอาตัวนี้ออกมันจะได้สบายใจสบายใจแล้วมันคงเลือดมันเลือดไม่เยอะเราน่าจะผ่านมันตาย มันเลือดประมาณ 23,000ใช่ไหมแต่ว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะต่ำกว่านั้นละก็น่าจะตายละ พอควัดมืดเราทุบประมาณ 22,000ใช่ไหมที่เราลองเมื่อกี้เราแนะนำว่าการจะเล่นคอวัดมืดเนี่ยให้ไปลองคำนวณ damage ดูก่อนว่าคอวัดมืดเนี่ยมีทางโจมตีที่เท่าไหร่ เวลา damage ทาง skill 3เนี่ยโจมตีเท่าไหร่เดี๋ยวเราแปะลิงก์เว็บคำนวณให้นะแล้วก็
You want me to give you a meaningless death?
ไปคำนวณเอาเองแต่ถ้าเกิดของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็ลองเล่นเอาดูก็ได้เป็นในประสบการณ์เอาก็ได้นะแต่ก็คือถ้าจะให้ดีก็คือเอาเลือดไปคำนวณสดๆเลยว่ามันจะ injury ที่เท่าไหร่มันจะได้แบบเป๊ะกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรซึ่งคอวัดมืดนี่ก็ว้าววันนี้คอวัดมืดทำหน้าที่ได้ดีมากโดนตีไปหนึ่งรอบโอ้ยแต่บอกเลยว่า
I'm here for you.
ไม่เจ็บเพราะว่านี่คือคอวัดมืด speed ช้าสุดในตี้ทำให้คอวัดมืดเป็นคนสุดท้ายที่จะ provoke เห็นไหมทุกคนแย่งกัน provoke บอกว่ามานี่มานี่มานี่แต่คอวัดมืดบอกว่ามานี่
I will protect them,
ทุกคนก็เลยต้อง เลือกคอวัดมืดในการให้คอวัดมืด
what?
มานี่แล้วก็นี่โอ้เรา skill 3มาแล้ว แต่ว่าเราเลือดเต็มมันคงไม่มี damage เราเอาคอวัดมืดได้ทุบด้วยนะโอเคเราทุบด้วยคอวัดมืดปิดฉากอย่างสวยงามเลือด 33,000 damage อยู่ที่
And save you from this world.
32,000 Holy แซกก็ช่วยชีวิตพี่มอดไม่ได้เพราะว่าใครคือเทพกิววอ คอวัดมืดไงโอเคมาบ้านนี้บ้านนี้เราไม่รู้จะชนะไหม <laughs> คงชนะแหละแม่มันก็จะมีอะไรอ่ะมันนี่ตีซูรินตีซูรินสุดที่รักของทุกคนไงจำไม่ได้เออนี่ก็ skill 3มานี่ provoke ใช่ไหม provoke แต่ว่าทีซูรินมีอะไรทีซูรินมีดัน turn ตัวเอง ทีซูรินมีดันโอ้ย โอเคทีซูรินดัน turn ตัวเองมาเรากด skill 3ปุ๊บนี่บอกเลยตีตึงๆตีตึงๆแรงแรง damage จุกๆของทีซูรินแรงมากทีซูรินโอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวก่อนทีซูรินทีซูรินตายแล้วไฮยา ไม่เป็นไร
Can give you do not Expect mercy.
ที่วิวรับจบเอง โอ้ยเบเลียนเคาน์เตอร์โอ้ยเบเลียนมีเอฟเฟกต์เบเลียนมีเอฟเฟกต์เดี๋ยวก่อน buff ดาบหาย buff ดาบหาย แต่บอกเลยว่าคน buff ดาบหายไม่ใช่เรื่องใหญ่เราฆ่ามันได้ เพราะบอกเลยว่าบิวเราตีแรงมากๆแค่ buff ดาบหายจะบอกว่าเบเลียนตัวแค่นี้เราฆ่าไม่ได้อย่างนั้นเหรอเราไม่เชื่อดอก
Whatever you got,
Up
bring it.
up อีเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค BBK resist ตีคนเลือดน้อยสุดนะก็ตีไอ้นี่ไปแล้วก็อมตะหมดแล้ว bye bye โป๊ะโอ้โป๊ะเดี๋ยวก็ตายแล้วหลบก็ช่วยชีวิตไม่ได้นะเก่งมากอามากิเดี๋ยววันนี้ showcase อะไรนะ showcase คอร์ดมือใช่ไหมไม่ใช่อามากิใช่ไหมไม่เป็นไรเราบอกเลยว่าคอร์ดมือวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากๆในที่สุดก็จะได้อัพคลิปสักทีหลังจากที่ showcase แป๊กมาหลายรอบแล้วโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบกันว่าคอร์ดมืดเป็นไงบ้างในความเห็นของเรานะก็คือจากความเห็นของเรานะคอร์ดมืดจะเป็นตัวละครที่เราว่าสู้ meta นี้ได้ดีมากๆเพราะว่าฮาเจตี้ต่อให้มัน build เป็น injury นะมันขึ้น injury ไม่ทันมันกว่าจะวนทันนะมันก็แบบ ได้ทุบคนตายไปก่อนแล้วอะเดี๋ยวเราคิดว่าคอร์ดมืดเนี่ยดีมากๆในคู่กับยุนฮาเมื่อกี้เห็นไหมค่อนข้างดูโอเคเลยแต่เมื่อกี้เราว่าน่าจะบิวยุนฮาแบบใส่โล่ดามันนั้นมันถึกเกินไปหน่อยมันก็เลยแบบว่าเลือดยังเยอะอยู่ถ้าเกิดว่าลดเลือดเป็นกว่านี้นิดนึงหรือว่า อะไรสักอย่างมันคงจะดีแหละคือเมื่อกี้พี่มอดกระทืบมันคงไม่แรงมากเพราะว่าพี่มอดจะกระทืบแรงสุดแค่คนที่เป็นเลือดเยอะที่สุดก็คือเป็นคอวัดมืดจะโดนที่เป็นจอกอ 70% แต่ว่าคอวัดมืดเนี่ยก็ทนมาได้นะก็รอดมาได้นะเราคิดว่าคอวัดมืดเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเราคิดว่าไอ้ทีมที่3อ่ะน่าจะดีกว่าทีมแรกที่เป็นทีม healer healer นี่คือตายเกลี้ยงเลยแต่ทีมยุนฮาดู safe กว่าเยอะเลยแต่ว่าคงไปเล่นคู่กับยุนฮาน่าจะโอเคกว่านะแต่ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวประจำวันกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอะไรวันนี้คิดว่าน่าจะได้รีวิวตัวละครที่ชื่อว่ายูฟิเน่เมื่อที่เราจะเลือกในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นตัวละครที่ดีมากๆ ไม่เป็นไรยุนนายองเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครที่เก่งทุกอย่างแต่เก่งไม่สุดสักอย่างแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยุนนายองเป็นตัวละครที่มีเรื่องของการโจมตีครบ4ครั้งมี barrier ลั่นแล้วก็จะมีเป็น buff ดาบ buff immune แล้วก็ล้าง debuff ตัวเองให้เพื่อนทุกคนเลย1 turn ถ้าเกิดว่าแบบโดน5 buff 1 turn ก็หายหรือว่าโดนหลับโดน stun ก็หายแล้วก็มี skill 1เป็นตีแล้วก่อแตกแล้วก็มีพันธนาการด้วยแต่พันธนาการจะติดเฉพาะตอนที่ตัวเองมี buff นะ อ๋อใช่ถูกละทำไมมันเว้นแบบเนี้ยมันบอกว่าเมื่อ ใช้ใน turn ของตัวเองขณะที่ผู้ใช้มี buff จะตีเบิ้ลแต่ก็คือมันจะเว้นตรงนี้ไปทำ <laughs> มันจะเว้นตรงนี้ไปทำเพื่อทำให้อ่านยากทำไมไม่เป็นไรแต่ว่าข้อผิดพลาดเล็กน้อยคงไม่ใช่เรื่องใหญ่มากถามว่าตัวละครนี้ได้เอาไปใช้อะไรไหมเราคิดว่าเอาจริงๆคงไม่ได้ใช้มันเป็นตัวละครที่มันกว้างเกินไปอ่ะเราคิดว่าผู้หลอกให้ผู้เล่นใหม่ไปปั้นตัวละครเป็นแบบเฉพาะทางแต่ว่าให้มันสุดไปเลยจะดีกว่าตัวละครนี้นะตัวละครนี้ก็ไม่มีที่ให้ใช้ดังนั้นก็ไม่เป็นไรไปพักผ่อนสนะยุนยองเอาไปว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ บ๊ายบาย